นะละแก๊งนะเอ้ยนะครับอ่าสภารับกล่องจูนไหมครับ
โอ้ยเขารับกันเต็มเลย รถขายดูดิ
มีแต่คนขายครับน้ารับไหมครับ
เออกล่องละไม่รับดิสองหมื่นขายไปขายอ้วนจูเนอร์อ้วนจูเนอร์มันซื้อเต็ม
นี่เหรอครับเนี่ยเนี่ยพี่อ้วนหรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ใช่นี่ไงอ้วนจูเนอร์
ไอ้เหี้ยแล้วกูไปปล้นแก๊งไอ้เหี้ยนี่มา
มีคนมาขายกล่องจูน ไอ้ต๊อดไอ้ต๊อดขายกล่องจูน
ใครครับคนไหนครับนะ
ต๊อดติไงเนี่ย
ไปบ้านเหรอ
กูบอกเขาดีไหมว่ากูไปปล้นเขามา
เฮ้ยรับน้องหน่อยรับน้องหน่อย
ซื้อคนละสิบขวด
สวัสดีครับพี่อ้วนสวัสดีครับ
ซื้อขวดน้ำไหม
ครับ
พี่พี่อ้วนรับกล่องจูนเท่าไหร่ครับพี่ขอบคุณนะครับนะเดี๋ยวผมไปบอกน้องๆด้วยครับขอบคุณครับ
รับกล่องละสามพันครับ
โอ้พี่
นักนะไอ้ตาไฟ
ขอขอขอสักสองหมื่นได้ไหมครับพี่ชาย
จะเอาไปทำอะไร
ผมจะไปศัลยกรรมหน้าครับเขาบอกหน้าผมแก่ ผมจะไปใส่หน้าสามเอ็ด
ขอเขาเลยดีกว่าตอน
ลมนักในไอไอตาไฟครับผมผมติดลบอยู่เลยครับเนี่ยติดลบสามร้อยเก้าบาท ผมซื้อแม็กหมดแล้วครับไปซื้อแม็กของเฮียหลงนะครับหมดเลย แม็กกระสุนนะครับ
อ๋อ
พี่พี่
ผมไม่ได้รับมาเดผมไม่ได้รับเลย ช่วงนี้โอเวอร์ก็ต้อง
กูบอก
เงิน
กูบอกเขาดิเดี๋ยวเขามารู้ทีหลังเขาจะนี่กูบอกเลยแต่กูหาว่าเขาหาว่ากู ฮัลโหลครับพี่
อ่าฮะ
ผม เอ่อผมมีมีอะไรอยากจะบอกพี่ด้วย
ว่าไง
คือเอ่อ
มันเป็นเอด
หายไปไวครับ ว่าไง
คืออ่า เอาไหมครับสามหมื่นครับพี่เอ้ยสองหมื่นครับพี่ชาย
อ้าวไหนบอกมีอะไรจะบอก
ช่วยซื้อหน่อยครับ
เอามีอะไรบอกปะล่ะ ถ้ามีอะไรบอกก็อาจจะช่วยซื้อ อย่าเราอย่าพูดให้คาใจสิ
รักพี่ครับช่วยซื้อหน่อยได้ไหมครับ
โอ้แค่นี้ก็ไม่ซื้อดีกว่า
โอ้พี่ชายช่วยช่วยหน่อยครับพี่ เออคือ ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไงดีวะ กูบอกเลยนะกูกูไปปล้นเขามา
อย่างมันสองหมื่นมันราคาตลาดด้วยอ่ะ
มันสองหมื่นห้าสามหมื่นเลยนะครับมันขายได้นั้นน่ะพี่
ประกาศขายไม่เห็นมีใครมาซื้อเลย
มัน เอ่อเอาเอางี้ได้ไหมครับเอาหมื่นหมื่นแปดครับให้เด็กมันสร้างตัวครับพี่ผมอยากเปลี่ยนหน้าตาจริง
มันมีก่อน
แล้วผมมีอยู่สิบสองครับ จะจะขายแค่สิบครับ
แต่มีเยอะซะด้วย
ครับพี่ ผมไปรับซื้อมาน่ะ
อามไหนมาคิดมาสี่เก้าหนึ่งสิบกล่อง
อยู่อยู่ตู้ครับพี่ชายใหญ่
อ้าวงั้นเราไปเอามาได้ป่ะ
ผมไม่มีรถนั่นดิครับมีแต่มอไซค์อ่ะเอามอไซค์หายอีก เฮ้ยเอ้ยโทษครับนะโทษครับโทษ ไม่เจอครับนะขอโทษครับนะ
งั้นเราไปเอากล่อง
ไม่
เอามาได้ตอนไหนเอาไปให้ผมที่บ้านได้ไหม
คนดูอันนี้เรื่องจริง
ไม่ไม่แต่มึงปล้นเงินคนดูอันนี้เรื่องจริง <laughs> ไม่ใช่ปล้นครับอะไรนะครับพี่
งั้นงั้นเราไปเอากล่องไงถ้าเอามาได้เราก็เอาไปให้ผมที่บ้าน
เออคือ
เราเราจะพูดอะไรกันแน่เนี่ย
แดกน้ำท่อมอร่อยเลยนะ
ผมพี่ดำอยู่ไหมครับ
พี่ดำไม่อยู่ครับ
ไม่ได้เข้ามาเลยเหรอครับ
ใช่ครับ มีธุระอะไรอ่ะ ฝากผมได้ครับ
คือ อ่ะผมผมขอโทษครับล่วงหน้าก่อนเลย
โทษเรื่องอะไรอ่ะ เราไปทำอะไรมาเนี่ย
ทำผิดครับ
ปล้นโอเวอร์เหรอ
อืมไม่ครับครับ
เราไปปล้นใครอ่ะในโอเวอร์
ไม่ไม่ได้ปล้นแบบจกของนะครับแบบไปแทงครับไม่รู้ครับเพราะว่าแบบอ่ะคืออ่ะ อ่ะผมยอมรับผิดครับก็คือผมมากับน้องสองคนครับแล้วก็ไปเจอเขาจกปูนอยู่ตรงนั้นครับ
ไอคนชื่อพายุใช่ไหม
ไม่ใช่พายุครับน้องน้องชายครับน้อง
น้องชายคือ
เอ่อน้องที่เจอในเมืองนี่แหละครับ
ใครอะมีชื่อไหมล่ะ ต้องมีชื่อแหละไปปล้นด้วยกันอ่ะ
มันเป็นโจรเหมือนกันครับก็ไปด้วยกันครับ
ใครล่ะ
ครับ
อันนี้ให้โอกาสพูดแล้วนะ ถ้าไม่พูดแล้วผมจับได้ทีหลังมันจะหนักกว่านี้นะ
เนาะ เห็นไหมล่ะกูต้องบอกก่อนไอ้เฮียเดี๋ยวเขาเอากูเดี๋ยวเขาเอามาเอาทีหลังสงสารสายฟ้าด้วยต้องบอก
ผมจะพูดแล้วอ่ะ อืม
เดี๋ยว ครับ แต่แต่ว่าผมไม่ไม่ได้เอาอะไรไปนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นแก๊งพวกพี่อ่ะตอนแรกมันเป็นเสื้อดำแต่ว่ามันไม่มีลายข้างหลังไม่มีคำว่าโอเวอร์ผมก็เลยลงไปแทงไปมาทีนี้
อืม
เขามาหลายหลายคันนะครับมาประมาณห้าหกคนผมก็แต่ไม่ได้จกอะไรครับผมเอาแล้วผมทีนี้ผมก็เลยรู้เอ้ยโอเวอร์ ผมก็เลยขับกลัวครับขับหนีครับ
ห้าหกคัน
ครับ
ห้าหกคน
มาเขามาทั้งหมดหกคนนะครับ ผมอะ
อ่าฮะ
ครับพี่ชายใหญ่
แล้วโอเวอร์สู้เราไม่ได้เหรอหรืออะไร
ครับก็ก็เหลือเขาเหลือคนเดียวอยู่บนรถนะครับมีปืนนะครับ
ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่ชายใหญ่ ตรงกองปูนตรงหน้าสะพานนะครับ
ทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย ในแก๊งไม่เห็นมีใครมาแจ้งอะไรผมเลย
ผมก็เลยบอกพวกพี่ก่อนครับ
ไอ้บอส
โอ๊ยนั่น
รู้เรื่องที่ว่าโอเวอร์ไปกันห้าหกคนแล้วโดนปล้นที่กองปูนบ้างปะ
ไม่เอาดีแล้วเอาคนดูถ้าถ้าถ้ากูโดนขึ้นมาล่ะไอ้เหี้ยกูก็ต้องบอกก่อนกันน้องมันไปด้วยเพราะเราไปปล้นผิด
เออ
แก๊งใหญ่
โจรขับ บี เอฟ ท่าเรือ
เห็นไหมล่ะถ้าเขามารู้ที่หลังเขามารู้ว่าเป็นกูที่หลังไปไปเจอเขาอีกเขาเอากูเนี่ย
แล้ว พวกเราโดนปล้นหมดกี่คน
กูซวย เฮียมึงไม่รักกูเลยนี่ว่าบอกก็โดนเออดีบอกเถอะช่างแม่งเถอะแต่กูไม่ได้ไปปล้นเขากูไปแทงเขาเฉยๆแต่แต่ว่าแต่ว่าผมไม่ไม่ได้ปล้นอะไรนะครับผม
มึงไปช่วยมัน อ่ะ เอ่อที่น้องผมเล่าให้ฟังในวอลคือเหมือนเราปล้นเราแทงไปคนหนึ่งปุ๊บแล้วเหมือนเราจะเอากำลังจะเอาไป แล้วคนในโอเวอร์มาปุ๊บเราก็เลยปล่อย
ครับ
อันไหนเรื่องจริง
ครับพี่ชายใหญ่
อันอันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องจริง
อันอันนั้นอันนั้นแหละครับ
ยิ้มเหี้ยไร บ่อยๆฟันก็
อันอันนั้นแหละ
อ้าว
เหลือง
ครับที่
แล้วที่ว่าโอเวอร์มาห้าหกคนแล้วแทงหมดล่ะ
อันนั้นก็มาจริงครับมาสี่มาสี่มาเอาง่ายๆมาสามสี่คันนะครับแล้วก็ลงมาผม
เขาบอกกูว่าโอเวอร์มาสามสี่คันแล้วเขาแทงเราหมดอ่ะจริงไหม
ไม่เหลือคนหนึ่งครับเหลือคนที่ถือปืนครับขับรถอยู่บนปืนนะครับ แต่ผมขอโทษจะไปขอโทษพี่เขาด้วยครับ
ทั้งหมดตอนนั้นมีสี่คน
ห้าครับสี่หรือห้านี่แหละครับ จะไปขอโทษพี่ชายเขาด้วยครับ
เอาเลย คือยังไงนายบอสไอจิมโดนแล้วก็อันดาที่อยู่ เอ็ม เอ็ม ไปกับไอจิม
น่าจะเป็นคนชื่อโบ๊ทนะครับที่ถือปืนอยู่บนรถนะครับ
อ่า
ละที่โอดินมึงจะเอาไงต่อบอกจริงจังสุดท้ายทิ้งภาระให้
เพื่อนเพื่อนหมด
เฮ้ยมึง
สายฟ้า
ที่นั่ง
เป็นอะไรวะชลาพงศ์
เอาสักที่เถอะตะ
กูมาเคลียร์อยู่เนี่ยมันคาใจ
อ๋อโอเคแสดงว่ามีคนใน เอ็ม เอ็ม สองคนเอ้ยไม่ใช่คนใน เอ็ม เอ็ม คนหนึ่งประชาชนคนหนึ่งโอเวอร์สองคน ไหนรู้เรื่อง
ผมนั่นแหละครับผมก็ไม่รู้ครับพี่ชายใหญ่ ผมแต่เห็นผมเห็นเป็นรถดำผมก็เลย ไม่เอาแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวแป๊บ
ขอขอโทษพวกพี่ก่อน ผม
แต่ทำไมน้องผมเล่าว่าเราจะเอาศพโอเวอร์ไปอ่ะแล้วเราบอกว่าเราไม่เห็นเราไม่รู้ แล้วเราจะเอาไปทำไมอ่ะทั้งนั้น
ไม่คือพี่ชายใหญ่ฟังผมก่อนคือตอนแรกอะ
อ่าฮะ
ผมไม่รู้ว่าเป็นโอเวอร์เขามันมันมันไม่มีข้างหลังโอเวอร์มันเป็นชุดดำอะครับคือช่วงนั้นมันก็เช้าอะมันก็เบลออะไรไปด้วยครับพี่ นั่นเนี่ย ก็เลยมาเออบอก ภาพดีกว่าครับเดี๋ยวเรารู้
อ่าฮะแต่เราไปกับใครอ่ะผมอยากรู้ว่าเราไปกับใคร
ไปกับน้องชายครับ
น้องชายชื่อครับ
อ่า ครับพี่ครับ
ตอสเอางี้นะผมจะบอกอย่างนี้
ครับพี่
เรื่องลงทุนเรามาขอผมใช่ไหม
ครับพี่ชายใหญ่
แล้วผมจะขอบ้างว่า ไอคนที่ไปกับเราอะใคร
เอ่อน้องน้องสายฟ้าครับ พี่ น้องชาย ผมเป็นคนบอกน้องเองครับ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะโอเครู้เรื่องครับไม่มีอะไร
พี่จะเอาเรื่องที่หลังไหมเนี่ยครับ
ไม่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 เอาครับเรารับผิดเรายอมรับออกมาตรงๆก็โอเคครับผมโอเคหมด
ขอแต่ขอขอโทษด้วยครับขอโทษ
ไม่ซีเรียสเล็กน้อย
ในแก๊งด้วยครับ
อ่าฮะรู้เรื่องครับ
แต่แต่แต่ตอนเช้ามันมันผมไม่รู้จริงๆครับมันเป็นชุดดำหรือสูทดำนี่นะครับ ผมก็แต่
ครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับพี่แล้วพี่ยังจะซื้อของผมไหมเนี่ย
ครับผม ได้เราไปเอากล่องมาเด็ดแล้วเอาไปให้ที่บ้านโอเวอร์นะ
อะไรครับน้า ได้ครับได้ครับ
นี่ผมเห็นว่าเป็นเราเฉยๆนะ
โอ้ขอบคุณครับพี่ชายใหญ่
ครับ <laughs> เราอย่าเรียกพี่ชายใหญ่เลย
เหี้ยเหมือนเหมือนกูดูหนังเรื่องบ้านทรายทองอยู่ไอ้
อืม
ยังไงอะครับน้า
มีชายกลางไหม
แล้ว
ผมผมกลัวโดนตอไงแบบแบบจำได้อะไรเงี้ยเลยบอกก่อนแต่แต่
อืม โดนตอคืออะไรจำได้คืออะไร
เอาง่ายๆสูทดำสูทขาวแล้วก็โนโตเรียสนะครับยกเว้นสามอันเนี้ยครับเพราะว่าผมไม่กล้าไง
ไม่กล้าแต่แทงเขาเสร็จก็จะอุ้มเข้าไปนะ
ผมต้องดูหลังเสื้อด้วยครับ แต่ก่อนจะจบมันก็ต้องดูก่อนครับ
อือหือ
แต่แต่ถ้าแก๊งพี่แล้วแบบผมไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วใส่ชุดธรรมดาอย่างเงี้ยพี่ชายใหญ่แล้วผมแทงไปอย่างเงี้ยครับเป็นไรไหมครับพี่
ก็ไม่เป็นไรครับสุดท้ายถ้ามันอยากจะใส่ชุดธรรมดามันก็ต้องระวังตัวครับ
เอาครับเนาะ โอเคครับขอบคุณครับพี่
เพราะโจรโจรมันมีอยู่ทุกที่อยู่แล้วครับ
ผมเพิ่งหัดเป็นเนี่ยครับพี่
หืม
อืม ได้ข่าวแล้วปล้นบ่อยมากนะ
นะผม ครั้งแรกเลยครับเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อืม
น้าเอาอะไรมาให้กูวะ
อืม แต่อยากรู้ไอ้นี่ ไอ้คนชื่อพายุที่เราไปปล้นกันวันเนี้ย
เอ้า
แล้วครับน้า
นะ
ไอ้คนชื่อพายุอะนะนะนะไม่ต้องแชร์ให้ผม
อะไรนี่ เอ้า
ผมเอาเองก็ได้ครับน้า
ผมอยาก
หรือพา
ไม่
รู้ไอ้คนชื่อพายุอะ
พายุไม่ไม่ไม่ปล้นครับเขาไม่ปล้นครับ
ไม่ปล้นวันนี้เขาไปปล้นกับเราเนี่ย
อ๋อใช่ครับผมซึ่งเขาจะออกออกแก๊งแต่แรกครับตอนแรกว่าจะมาอยู่นี่แหละครับมาถามเรื่อง
อืม
underground นะครับ ผมเป็น
เราอยู่เราอยู่ underground เหรอ
ไม่ผมมาถามเฉยๆครับพี่ชายใหญ่
อืม เฮ้ยเราอย่าเรียกพี่ชายใหญ่ได้ไหมไม่ไม่
ที่สุด
อยู่เป็นนะไอ้
ชอบเลยอะ
มึงก็เจอ
หมาแก่ต๊อด
มึงก็เจอชายเล็กแล้วสินะไอ้อ้วน
ไม่ชอบเลยอะ
อยู่เป็นไอ้หมาอยู่เป็นครับ
เหลือพจมานแล้วทีเนี้ย
กูจะเอาเรื่องมึงก็ตรงมึงเรียกกูพี่ชายใหญ่นี่แหละ
ผม
มีใจกลางไหม
โอเคครับพี่
อืม
พี่ยังจะซื้อผมจะไปสายสกรรมหน้า
อ่ะก็ก็ไปเอากล่องเลยครับแล้วก็เอาไปให้ที่บ้านโอเวอร์ครับ
อ่าอ่าอ่ามีสักสามพันไหมครับพี่ผมไม่มีเงินผมมีสามร้อยสามบาทติดตัวเนี่ยเฮ้ยติดลบพันหนึ่ง
ครับผม เลขครับเลข เลขครับเลข
ชายใหญ่ดูแลชายเล็กหน่อย
เลขเลขเลข
เลขเหรอครับเก้าเก้าห้า
อุ้ยดูดีพี่น้องรักกันน่ะ
เก้าห้าศูนย์ครับพี่เก้าห้าศูนย์ครับ
นะครับ แต่เราอาจจะต้องไปเองนะ
พี่อ้วนน้องต๊อด
ตอนโอเวอร์ไอ้เหี้ย
ครับพี่
เนี่ยครับ
พี่พี่พี่ชายไปขับไปส่งตรงนั้นได้ไหมครับเบิกรถพอครับ
ทีแก๊งโอ
เมื่อกี้กูเพิ่งบอกว่าเราน่าจะต้องไปเอง
โอเคครับพี่ขอบ
นาทีแก๊งโอ
ขอขอบคุณครับผมไปอ่ะ
จะขโมยรถกูอีก
มันไปไม่ได้ครับไม่มีรถครับพี่
ไอ้ต๊อดมึงจะทำอะไรต่อไอ้ต๊อด
ไปไปพาวรถครับ
แล้วมึงจะไปทำอะไรต่อ
เหมือนเดิมครับนะ
ใช่เหรอ
ครับ บางบางบางทีอ่ะบางทีอ่ะอันนี้พูดตรงๆบางทีผมก็เห็นสาวๆหรือหนุ่มๆอ่ะเดินเดินอยู่อยู่
ดีครับโถมกูทีวะออกัสสายสี่
เต็มเมืองอ่ะ เดินแบบผมก็เลยบอกว่าไปส่งไหมครับอย่างเงี้ย อาชีพผมไปส่งเขาแล้วก็นู่นอ่ะ
เออ
บนเขาอ่ะ <laughs> ไปส่งบนเขาอะครับ
สนใจไปดูเขาตีกันไหม
ใช่ครับนะ
วันนี้เขาตีกันสองคู่
ไปครับนะโทรชวนผมผมไปด้วยครับ
ได้ เดี๋ยวรบกวนพี่ชายใหญ่พาน้องต๊อด
พี่ชาย ขอบคุณครับห้องก็ไปเจอกันครับนะ
สวัสดีค่ะพี่มาลีสุดหล่อ
ไม่มันจะหนีไอ้เฮีย
สวัสดีครับ
มัน
โดนโดนโดนสภาปรับนัชชาขอบคุณ
มันจะหนี
พาขึ้นมาจะพาพารถ
ครับ ขอบคุณครับเจอกันนะครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับพี่ชาย
ครับผม
อย่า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 ทำอะไรน้องมันเลยนะพี่มัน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 ก็ไม่อยากหรอกแต่ผมบังคับน้องมันไงครับพี่
งั้นก็ให้น้องมาขอโทษแล้วกันเห็นปะ
ครับพี่ได้ครับได้แต่ไม่รู้จริงๆพี่ว่าเป็นแก๊งแก๊งพวกพี่อ่ะ มันเป็นสุด
อืมอืม
มันเป็นเหมือนชุดมีชุดลำลองก็มีด้วยครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจ งั้นก็ให้ถ้าเราคิดจะยอมรับสารภาพเราก็ให้มันมาขอโทษด้วยแล้วกัน
ครับพี่
อืมง่าย
แต่คน พายุเพิ่งผมเป็นคนพาน้องมาวันนี้เองครับ
สวัสดีต๊ะสุดหล่อน้องชายพี่
ๆอย่าพากันปล้นบ่อยเลย
สวัสดีตาสุดหล่อน้องชายพี่สวัสดีครับ
ถึงจะเป็นประชาชนก็ แนะนำ
ทำทำไมอ่ะพี่
มัน ถ้าอย่างสมมติ เอาอย่างงี้จะพูดให้เข้าใจง่ายๆสมมติว่าเราปล้นโดนโอเวอร์
ครับ
แล้วพวกผมจับเราได้ณเวลานั้น แล้วผมตีเราสลบผมจะไม่ให้พูดตอนสลบเลยแล้วผมจะห่อเราเลย
ครับ ครับ
ถ้าเราล้วงไปแล้วไม่เจอบัตรแก๊งผมห่อเลย อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
คือเก้า ครับพี่ชาย
แล้วผมว่าความคิดพวกนี้น่าจะไม่ใช่แค่แก๊งผมแก๊งเดียว
แก๊งไหนบ้างครับ
หลายๆแก๊งน่าน่าจะทุกแก๊งครับผมว่านะถ้าเขาจับได้แล้วเขาล้วงไปแล้วรู้ว่าเป็นประชาชนเนี่ย ผมว่าโดนโดนห่อทันทีครับ
ไม่ไม่
โดนห่อรอบแรกบูแดงหาย
ครับพี่
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะโดนซ้ำไปเรื่อยๆจนอาวุธหายหมด
ครับ
เหมือนที่ผมเคยทำ ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยทำนะเพราะผมเคยทำมาแล้ว ก็ซ้ำจนอาวุธหายหมดตัวเลย
ผมสักอะผมสักคำว่าโจรไว้ที่หน้าอกอะพี่อ้วน
ใช่อันนี้ก็แค่ได้แค่แนะนำสุดท้ายก็แล้วแต่เรา เพราะว่าผมมองว่ามันน่าจะมีวิธีที่แบบ ไปหาแก๊งอยู่หรืออะไรเงี้ยหรือเราจะคิดจะสร้างแก๊งอีกทีก็
อัน
ก็ดีนะ
ยังยังครับยังพักก่อนครับพี่ชายใหญ่
อืม
นั่นนะ
อืม โอเคครับผมก็ได้แค่แนะนำ
พี่พี่ผมว่า ผมว่าพี่พี่ชายไปส่งผมเอาตู้ได้ไหมประชาชนแบบแป๊บเดียว
อ่าฮะ
รถผม
เราขับเองดีกว่า
ฮัลโหลครับนะครับ
ผมไปคุยธุระก่อน
ไปดูเปล่า
ไปครับแป๊บนึงครับกำลังเอาของให้
อ๋อ
ที่
เอางี้เราไปเราไปเราไปดูกับน้าก่อนอะไรให้เรียบร้อยก่อนไหม
โอเค มึงอยู่ตรงไหนอะ
ได้ครับตู้ครับไปตู้ครับ
อยู่ตรงไหน
ตู้ชาชนตู้ชาชนครับ
ไป ตู้ประชาชนเนี่ยโอเค
มึงไม่ฟังกูเลยอ่ะ
ใช่ครับ พี่พี่ขับไปตู้ประชาชนเลยครับพี่
ไปทำไมตู้ประชาชน
ผมไม่เบิกของให้พี่ไงผมไม่มีตังค์ติดตัวแล้วพี่ <coughs> เห็นไหมบอกเขาแล้วก็แล้วเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นทีหลังแล้วว่าเป็นพวกผมกับสายฟ้าโดนผมพวกผมโดนอีก ดีแล้ว อันนี้ดีแล้วใช่ไหมครับที่บอกคนดู ผมว่าเดี๋ยวผมพร้อมพวกน้องๆพร้อมกับผมตอนไหนแล้วเราพร้อมกันเราจะมาขึ้นกัน ดีกว่าแบบไม่พร้อมอะไรก็ยังไม่มีสักอย่างตอนนั้นอ่ะมีมีอาวุธอยู่ครับแต่มีพวกปากหลามบ้าง
เป็นไรชอบชวนคนมีแก๊งมาปล้นตั้งแต่เขือ
อะไรอย่างเงี้ย
คือแต่ที่ผมได้ยินมาเราโดนตีเพราะเราก็ปล้นบ่อยอยู่นะ
ละนี้พายุอีกเกือบพาแก๊งพายุซวยมึงคิดไงแชทเหี้ยปะ
คนในแก๊งเรา
เฮ้ยมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์
ที่ผมเคยได้ยินมา เอ็มดีอ่ะ
มันมัน ถ้าจะปล้นนี่เราต้องแบบแก๊งนี่ต้องตึงๆเลยเนาะพี่เนาะใช่ไหม
ก็เรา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 ต้องแบบไม่ให้คนจับได้อ่ะถ้าอยากจะปล้นอ่ะ
ใช่ครับ มันต้องปลอมตัวตลอดไหมอ่ะพี่
ปลอมตัวตลอดไหมคืออะไรอะปลอมตัวตลอด
เนี่ย ผมจะไปเป็นหน้าสามเอ็ดละ
การศัลยกรรมบางทีก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ
ช่วยหน้าสามเอ็ดเต็มเมืองเลยพี่
ก็อาจจะใช่
อ้วนเด็กเด่นตติไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ พี่ชายใหญ่ แก๊งพี่นี่คือห้ามปล้นเลยใช่ไหมครับพี่ชายใหญ่
แก๊งพี่คือห้ามปล้นคือคืออะไรครับ
ไม่ปล้นเลยใช่ไหมครับ
โอเวอร์ไม่ออกปล้นเหรอที่เราจะสื่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปล้นนะโอเวอร์ก็ออกปล้นครับแต่ช่วงนี้ผมสั่งงดไปครับ แต่ก็ปล้นนะ ก็มีบ้างครับ
มาครับพี่เอาเอาให้ครับ อันนี้รถประมูลเหรอครับพี่
ไม่ใช่รถเป็นรถในร้านครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
สองล้านเก้า
รถใหม่เหรอครับพี่
ใช่ใช่รถใหม่รถใหม่
เท่ว่ะอยากเอา ละกัน กินล็อบสเตอร์ด้วยตัว ไม่นอกจากกูจะอยู่ดูไว้ แล้วกูจะเลิกปล้น
เลขสี่เก้าหนึ่งครับ
แค่นั้นแหละ ผมขอจริงครับแบบพี่ผมผมหลอนหมดเลยลืมดูเลื่อนรถแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค
มาเร็วจังครับพี่ชายผมอืม โดมาให้กูสามพันว่ะกูจะเรียกน้องชายพี่ชายให้ดูเลย กูจะให้มึงเป็นพี่ชายน้องชายน้องรักกูเลยแหละ เฮีย แหม ดีแล้วแหละที่บอกไอ้เหี้ยไม่งั้นโดนดิ ฮัลโหลครับมีใครขายกล่องจูนไหมครับรับกล่องละเจ็ดพันนะครับตอนนี้เต็มเมืองเลยนะครับ ใครขายผมรับเจ็ดพันนะหรือหมื่นหนึ่งก็ได้ถ้ามีเยอะ
สัตว์ขายกูสองหมื่น
พี่ชายใหญ่เลขอะไรครับ
สี่เก้าหนึ่งครับ
นี่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกดตังค์ให้
ได้ครับพี่ อ้าวอ้าว
พี่ใหญ่
นะแป๊บนึงครับนะ
อุ้ยพี่ชายใหญ่ดูแลด
เดี๋ยวผมูเอาเอาเอา
แลชายเล็กดีมาก
เดี๋ยวเอา
นั่งนั่งรถกับนั่งรถกับพี่ชายใหญ่ก่อนไป ชายเล็กไป
เอาเงินครับครับ